ยังเอาอ่ะ
คิดดูไหมสู้เขาไม่ไหวสักที สู้เขาหน่อยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ บางทีมันก็ท้อใจ ถอดไปโดยไม่คิดจะสวมดูใหม่แต่ทันใดที่จะกอดฉันไว้เส้นทางต่อไปจะหนักแค่ไหนก็บอกมารับคำท้าไม่ว่าหน้าไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้า เธอยืนอยู่ข้างฉันบอกมารับคำท้าไม่ว่าหน้า ไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้า เธอยืนอยู่ข้างฉัน ทบทวนใหม่เพราะใจมันเริ่มหมดแรง
ตี 5ก็ถึง
โดนเข้าบ่อยหัวใจก็เลยเป็นแผล
ปิกะ
บางทีมันก็ท้อใจ ถอดไปโดยไม่คิดจะสวมดูใหม่แต่ทันใดที่เธอกอดฉันไว้เส้นทางต่อไปจะหนักแค่ไหนก็บอกมา
ง่วงนอน
ไม่ว่าหน้าไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้าหากเธอยืนอยู่ข้างฉันบอกมารับคำท้าไม่ว่าหน้าไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้าหากเธอยืนอยู่ข้างฉันคนเดียวในใจฉันที่ทำให้ฉันเดินต่อไป ยอมเดินเพราะใจรักแม้ไกลแค่ไหน บอกมา รับคำท้าไม่ว่าหน้าไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้าหากเธอยืนอยู่ข้างฉันบอกมารับคำท้าไม่ว่าหน้าไหนเดินต่อไป ด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้า เธอยืนอยู่ข้างฉันบอกมารับคำท้าไม่ว่านานไหนเดินต่อไปด้วยหัวใจ เดินต่อไปถ้า เธอ ยืนอยู่ข้างฉัน
เดี๋ยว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 หนาว เย็น